กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับเงาะเฒ่าเนาะ เงาะเฒ่ามาพามาเบิ่งงัวใหญ่เนาะครับเนาะ งัวใหญ่มาเบิ่งเด้อ งัวใหญ่เคยเห็นบ่ มีอยู่สองตัวเนาะครับเนาะ มาให้อาหารมันนะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อคุณพ่อคุณแม่ คันผู้ใดใจบุญก็มาเด้อครับเด้อ มาเอาอันนั้นให้งัวเพิ่นกินเนาะ แต่ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง ไอ้เงาะเฒ่าก็บ่รู้เด้อครับเด้อ อันนี้เป็นอีกนี่ตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ เพิ่นมีคู่สองตัวเนาะครับเนาะ ไอ้เงาะเฒ่าก็มาทำบุญเนาะครับเนาะ เพิ่นให้เวลานั้นเฮาก็มาบริจาคเงินเพื่อซื้ออาหารให้งัวเนาะครับเนาะ อันไอ้เงาะเฒ่าก็เอิ้นงัวนะครับ บ่รู้ว่าอันนั้นงัวเนี่ยมันภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง ผมก็ยังบ่รู้เนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อคุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณน้องผู้ทุกคนที่แวะเวียนมาหาไอ้เงาะเฒ่าผู้ฮ้ายตัวดำๆเนาะ ก็จากใจจริงของไอ้เงาะเฒ่าผู้ฮ้ายตัวดำๆ ก็มาเด้อครับเด้อ มาให้อาหารงัวเนาะครับเนาะ ตัวนี้เพิ่นคือสิเฒ่าแล้วล่ะครับ เฒ่าแล้ว แต่ว่าเพิ่นยัง เพิ่นน่ะ เพิ่นจะเหลือโตนเพิ่น ให้พี่น้องมาเด้อครับเด้อ อยู่แถวนี้ล่ะครับ มาอันนั้นแวะเวียนมาให้อาหารงัวเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ได้บุญนำพร้อมเนาะครับเนาะ ก็มาทำบุญกับไอ้เงาะเฒ่าเนาะ ทำบุญก็คือเฮาให้อาหารเพิ่น เพิ่นก็กินนะครับ เบิ่งนะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องทุกผู้ทุกคน ขอให้ตัวนี้นำนะครับเนาะ มีสองตัวนะครับเนาะ เพิ่นอาจเป็นเนื้อคู่กันมั้ง เพิ่นอยู่นำกันเนาะครับเนาะ เพิ่นอยู่นำกัน เพิ่นก็อยู่นี่ อยู่นี่มาหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องแวะเวียนมาให้อาหารงัว หรือว่าให้หญ้างัวเนาะครับเนาะ เบิ่งเพิ่นหิวหิวแล้ว ยามมื้อเช้าเพิ่นหิวเนาะครับเนาะ ไอ้เงาะเฒ่าก็มายามมื้อเช้าเนาะ ก็มาทำบุญทำหยังเนาะครับเนาะ ใส่บาตรใส่หยัง อันออกจากป่ามาก็มาหาทำบุญเนาะครับเนาะ ไอ้เงาะเฒ่าก็มา ไอ้เงาะเฒ่าผู้ฮ้ายก็ทำบุญเป็นนะครับเด้อเนาะ มา มาครับ มาทำบุญกับไอ้เงาะเฒ่าผู้ฮ้ายตัวดำๆนะครับเนาะ อันนั้นนี่ล่ะเพิ่นก็กินนะ ไอ้เงาะเฒ่าก็นี่ล่ะ เพิ่นสิเอาอันนั้นหญ้าไว้บริจาคนะ เฮาสิบริจาคจักบาทก็ตามนะครับเนาะ ไอ้เงาะเฒ่าก็บ่มี ไอ้เงาะเฒ่าก็บริจาคไป 50 บาท ก็ได้หญ้ามานะหอบหนึ่งเนาะ นะ ก็เฮาก็ให้เพิ่นพอได้กินนะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ นั่นเพิ่นก็มีคนมาเอาอาหารมาให้เพิ่นกินคือกันนะ เพิ่นก็ใจบุญเนาะ ทุกผู้ทุกคนเพิ่นก็ใจบุญ เพิ่นก็เอามานะครับเนาะ เพิ่นก็มายามมื้อเช้าเพิ่นก็มาหอบมาให้มันกินเนาะ ให้งัวกินเนาะ ว่าให้คุณงัวเพิ่นกินเนาะครับเนาะ เพิ่นก็แซ่บๆแล้วนะครับเนาะ เพิ่นก็ใจดี ใจบุญสุนทาน ตัวนี้เพิ่นก็ให้มันนำนะครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นมาทำบุญ ก็เพิ่นก็มาหลายนะครับเนาะ มื้อนี้เป็น มื้อนี้ยามมื้อเช้านะครับเนาะ เวลาเฮาให้เพิ่น เพิ่นก็กินแซ่บกินนัวเนาะครับเนาะ ก็คือจั่งไอ้เงาะเฒ่าน่ะ กินหมากพริกป่น หรือว่ากินบักเล็บแมวก็แซ่บ คือเพิ่นกินนี่เนาะครับเนาะ อันเปรียบเทียบกับพี่น้อง อันนั้นที่ FC เพิ่นก็กินพวกซูชิซูหยังพุ้นล่ะ แต่ไอ้เงาะกินบ่เป็นนำดอกซูชิพวก MK เนาะครับเนาะ ไอ้เงาะเข้าร้านเขาบ่ให้เข้าเนาะ เพราะว่าคนผู้ฮ้าย ก็ขอขอบอกขอบใจเด้อคุณพ่อคุณแม่จากใจจริง ไอ้เงาะเฒ่าผู้ฮ้ายตัวดำๆ ที่แวะเวียนมา อันนั้นให้หญ้างัวกับไอ้เงาะเฒ่าผู้ฮ้ายตัวดำๆ เนาะครับเนาะ ก็ดีอกดีใจที่พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่แวะเวียนมา อันนั้นหาไอ้เงาะเฒ่าเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อจากใจจริงของไอ้เงาะเฒ่าผู้ฮ้ายตัวดำๆ นะครับเนาะ อันนั้นก็มีคนใจบุญเพิ่นมาเนาะ เพิ่นก็มาอันหยอดตู้ แล้วแต่ตามศรัทธาเนาะครับเนาะ บาทหนึ่ง 2 บาท 3 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท ผู้ใดพออันนั้นมีกำลังแหน่ก็อันนั้น 100 เนาะ ก็แล้วแต่นะครับเนาะ การทำบุญนี่ อันนั้นคือเพิ่นบ่บังคับเนาะ หรือว่าเฮาบ่ทำบุญก็บ่เป็นหยัง เฮามาเที่ยวมาไหว้มากราบเฮา เพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ การทำบุญคือเฮาทำอันนั้นสำหรับกำลังเฮาทำได้นะครับเนาะ ถ้าทำไปแล้วอะ เฮาอันนั้นบ่มีอยู่มีกินมันก็ได้บาปได้ครับเนาะ คันเฮาเฮ็ดไปแล้วก็ จั่งเฮามี 1,000 เฮาก็อันนั้นเฮ็ดไปตามกำลังศรัทธาเฮา บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ด 1,000 เนาะครับเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ไอ้เงาะเฒ่าก็เฮ็ด 50 บาทนี่ล่ะ ไอ้เงาะเฒ่าก็บ่มีเนาะครับเนาะ เมื่อวานเพิ่นขายบักนาวได้เนาะครับเนาะ ขายบักนาวได้อันนั้น 300 ลูก เพิ่นให้ลูกละ 3 บาทนะครับเนาะ ก็ได้ 900 แต่ว่าไอ้เงาะเฒ่าอันนั้นนับไปนับมาก็คือจั่ง 500 ลูกนี่ล่ะ เพราะไอ้เงาะเฒ่านับ 90 แล้วก็อันนั้น 99 มันก็กลับมา 90 คือเก่าเนาะครับเนาะ เต็มถุงปุ๋ยเพิ่นเนาะ ไอ้เงาะเฒ่าก็บ่รู้ว่าไอ้เงาะเฒ่าขาดทุนหรือได้กำไรเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อที่แวะเวียนมาให้อาหารงัวกับไอ้เงาะเฒ่าเนาะครับเนาะ ให้หญ้างัว ก็ขอขอบอกขอบใจคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ เบิ่งเพิ่น เพิ่นสิกินหญ้าเบิดบ่นี่ ขอขอบบุญขอบคุณ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ อันนั้น ให้พ่อแม่พี่น้องว่างัวตัวนี้มีจักขา พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้นี่แหละ งัวตัวนี้เพิ่นมีจักขา ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งว่างัวตัวนี้เพิ่นมีจักขาเนาะครับเนาะ เพิ่นเนี่ย ให้พี่น้องกันเห็นเนาะครับ ตัวนี้เพิ่นมีจักขา อันก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ คันพี่น้องก็แวะเวียนมาหาเพิ่นเด้อครับเด้อ จากคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ สู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ